นะ
อันนี้เป็นใหญ่ที่สุด
หอมที่สุดเหรอ
ไม่ใช่ใหญ่
ใหญ่ที่เราดึงขึ้นมาสิ
ยายจะบอกอะไร ตรงของเรามีแต่ดอกโตๆเยอะแยะเลย นอกบ้าน น่าไปดูสิ
แล้วเขาเด็ดมาแล้วเขามาร้อย
อ๋อ
ไหนเอาออกมาดูซิมีอะไรบ้าง ดึงขึ้นมาสิ
กุหลาบกับมะลิบ้านเรา
มีอันนี้
อ๋อหอม
มีถุงนี้กับมี อันนี้หอมด้วย
กุหลาบหอมไหมหรือหอมแต่มะลิ
หอมที่สุดตรงนี้
อ๋อ อันนี้เอาไว้ไหว้คุณยาย วันสงกรานต์พรุ่งนี้อ่ะ หยุดดม
อันนั้น
หยุดดมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ อันนี้เป็นอะไร
อันนี้ผลไม้ไปไหว้ญาติพี่น้อง
แม่ดม
ชื่นใจ
ตรงนี้ มันจะเป็นหอมที่สุด
เหรอ มันเป็นดอกตูมนะ ดอกมันยังตูมๆนะ
มันหอมอยู่
ชื่นใจไหม
กับอันนี้เป็นโรส
ใช่ ดอกกุหลาบ พูดสิกุหลาบ
อันนี้หอมด้วย
ลองพูดกุหลาบสิ ใช่ กุหลาบก็หอมในแบบกุหลาบ มันหอมคนละแบบ
แม่ ดม
จ้า หอม ลองพูดสิ ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบ
กับดอกมะลิ
กับดอกมะลิ
โอเค
กับ